แชมป์จัดไป วันนี้เลสเตอร์ซิตี้ร่วมกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ในเดือนวันพ่อ Bike for Dad บทสรุปไทยลีกทีมไหนรอดทีมไหนร่วง และ Exclusive กับอดีตผบตรที่สร้างความฮือฮาลงชิงชัยนายกสมาคมฟุตบอล
ยอมรับครับซีบุรีรัมย์
ครับ
แต่บุรีรัมย์มีหนึ่งเสียง
แต่ไม่เข้าข้างบุรีรัมย์เป็นพวกกันไม่ได้รับการยกเว้น
ทั้งหมดนี้ในรายการ
แชมป์จัดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ
คุณผู้ชมครับทุกบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้นะฮะเวลาดีพบกับเราสองคนเพราะนี่คือแชมป์
จัดไปค่ะ ทางช่อง สาม Family ค่ะ ช่อง สิบสาม เองค่ะ เวลาดีๆ บ่ายโมงตรงนั่นเองค่ะ
วันนี้แต่งตัวรู้สึกทองกระจายนะฮะ
สะท้อนแสง
คือบางครั้งคนก็ถามผมว่าทำไมต้องแต่งตัวอะไรแบบนี้
ว่า ใช่
นะครับก็ต้องถามเขาเพราะเขาเป็นคนจัด
นี่นี่เหรอ อ๋ออนุจัดเหรอ
ทำไมวันนี้ตีมเป็นสีทอง
วันนี้เหรอคะก็เกี่ยวกับวันพ่อไงคะวันพ่อแห่งช่าติ
อาคือเดือนธันวาคมเป็นเดือนของพ่อนะครับแล้วก็วันนี้สีทองเพราะว่าเราจะพูดถึงประเด็น
สีเหลืองค่ะ
top top ที่คุณจะต้องรู้
อืม ค่ะ
ฟุตบอลไทยที่เพิ่งจะจบไปนั้นต้องบอกเลยนะฮะว่าการที่ลีกของแต่ละประเทศเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นฟุตบอลลีกที่มูลค่าสูงมันจะต้องเป็นลีกที่
อืม
unpredictable
ค่ะ
หรือว่าคาดเดาไม่ได้คืออย่างบอลอังกฤษเนี่ยคนดูเยอะเพราะว่ามีทีมดังๆแมนยูเชลซีแมนซิตี้อาร์เซนอลแต่สี่ทีมเนี้ยก็จะแย่งแชมป์กันคือมันไม่มีการผูกขาด
อืม
ถ้าคุณไปเยอรมันเนี่ยบาเยิร์นก็ได้
ตลอด
ส่วนสเปนก็ไม่เรอัลมาดริดก็บาร์เซโลนา
ก็ใช่
ซึ่งตอนนี้ฟุตบอลไทยมีตรงนี้แล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าเออคือลุ้นแชมป์เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปลุ้นเยอะเพราะบุรีรัมย์เขาได้ไปแล้ว
ได้ตลอด
แต่ว่าทีมใหญ่ๆอยู่ปักใกล้ตึกช่องสามเราเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่าเรือ
อืม ท่าเรือ
อ่ะและทีมของเจคุณอะ
บีซีเทโร
บีซีเทโรใครจะไปเชื่อว่าสองทีมนี้ต้องมาลุ้นตกชั้น
นั่นน่ะสิพี่แชมป์
และเดี๋ยววันนี้จะต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลไทยลีกที่ดราม่ามากๆนะฮะแล้วบทสรุปจะเป็นยังไงวันนี้เราจัดให้คุณผู้ชมแบบเต็มๆเลย
อืม ค่ะ
แล้วไทยลีกจบแต่เรื่องหัว เรื่องของหัวของบอลไทยื
อ ม
เพิ่งเริ่มในการลงสมัคร
นายกสมาคมของฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั่นเอง
ในสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ใช
ซึ่ง่ล่าสุดเนี่ยนะครับผู้สมัครที่ลงมาแล้วก็สร้างความฮือฮาเยอะ
ตกใจมาก
เป็นอดีตผบตร
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ค่ะ
คุณสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ลงสมัครด้วย
ลงสมัครแล้วก็
โอ้โห
คือวันแรกที่ฮือฮาก็คือคุณสมยศเป็นคนที่พูดตรงมากมีคนไปถามว่าคุณสมยศเนี่ยมีความสนิทสนมกับคุณเนวินชิดชอบ
ค่ะ ใช
ซึ่ง่คิดถึงหน้าคุณเนวินก็คือสโมสรบุรีรัมย์มันจะแฟร์ไหมในในสำหรับกองเชียร์กลางๆแต่คุณสมยศวันที่ออกมาแถลงข่าวเนี่ยบอกเลยว่า
ค่ะ
ผมซี้กับคุณเนวินผิดตรงไหน
อ่าเป็นเพื่อนกัน
ฉะนั้นผมก็เลยจะถามว่าวันนี้เนี่ย
นี่พี่ได้สัมภาษณ์เลย
อ่าแต่ถ้าเป็นทีมอื่นอย่างเมืองทองเนี้ย
โอ้โห ค่ะ
ซึ่งเมืองทองกับบุรีรัมย์เขาก็แข่งกันใช่ไหมความในใจที่อยากจะบอกกับแฟนบอลเมืองทองคืออะไรแล้วก็บอกว่าไม่ได้สนิทกับคุณเนวินเพราะจับคุณเนวินมาแล้ว
จับคุณเนวิน
ช่วงที่คุณเนวินขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนทางด่วนเนี่ยคุณสมยศบอกว่าเขาจับคุณเนวิน
อ๋อ อ๋อช่วงนั้น
ผมก็เลยชักเริ่มงงแล้วว่าสรุปอยู่พวกเดียวกันหรือเปล่าวันนี้
เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
วันนี้ทั้งหมดเดี๋ยวคุณสมยศจะมาพูดในรายการของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากคุณสมยศแล้วยังมีสองไอดอลคุณเนี่ยคนหนึ่งเป็นนักบอลอีกคนหนึ่งเป็นนักร้องใคร
อืมนั่นก็คือพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกค่ะแล้วก็พี่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
อ๋อพี่ป๊อปไปเตะบอลแล้วพี่โก้ไปร้องเพลง
ไม่ใช่พี่ป๊อตเป็นนักร้องอยู่แล้วพี่โก้ก็เป็นโค้ชของทีมชาติไทยของเราอยู่แล้วฟุตบอล
อ่ะ ไหนร้องเพลงพี่ป๊อปสักเพลงสิหลังๆคุณวิวก็ไปร้องฝึกร้องเพลงมา
สุดท้าย
<laughs> วันนี้เจอทั้งพี่โก้เจอทั้ง
พี่ป๊อต
พี่ป๊อตแต่ทั้งหมดนี้ต้องหลีกทางให้เรื่องที่ผมอยากจะพูด นะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ประเทศไทยได้รับเสียงชื่นชมจากทั่วโลกเลย
ค่ะ ค่ะอืม
เป็นกิจกรรมที่สื่อถึงความสามัคคีของพี่น้องชาวไทย
แล้วก็สุขภาพดีด้วย
แล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่สุดยอดคือ
ค่ะ
สามัคคีสุขภาพดี
ค่ะ
นั่นก็คือการ bike for dad
ใช่ซึ่งจะบอกว่าไม่ได้ปั่นแค่เมืองไทยนะคะพี่แชมป์
อ่า
ล่าสุดเราเห็นภาพเลยค่ะนักฟุตบอลของประเทศอังกฤษ
อืม
ทีมเลสเตอร์
ครับ
ปั่นด้วยเหมือนกันที่ประเทศเขาเลยส่งภาพมาเลย
คือ คือคือที่คุณวิวบอกสุดยอดมากก็คือ
อ่า
ประทับใจแล้วล่ะคนไทยออกมาเยอะแยะมากมาย
ใช่
คนไทยที่อยู่ทั่วโลก Bike for Dad
ใช่ต่างประเทศ
แต่ความงดงามของความสามัคคีของไทยเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่คนไทยละปรากฏว่าฝรั่งที่เขาเห็น
ก็ปั่นด้วย
ความรักที่เรามีให้กับพ่อของเราจนทีมฟุตบอลซึ่งตอนนี้ที่อังกฤษคนพูดถึงมากที่สุดลงทุนอย่างฉลาดที่สุด
ค่ะ
เล่นสู้ฟัดชนะใจที่สุดผลงานสนุกที่สุด
ค่ะ
วิ่งเร็วที่สุดมีดาวซันโวเก่งที่สุด
ที่สุดด้วย
มีปีกที่จี๊ดที่สุดก็คือทางด้านของริยาดมาเรสส่วนดาวซันโวรู้อยู่แล้วทางด้านของเจมี่วาร์ดี้
ค่ะ อืม
ล่าสุดเป็นทีมกีฬาที่ได้ใจคนไทยมากที่สุด
มากที่สุดอืม
เมื่อจิ้งจอกสยามยอดทีมของพรีเมียร์ลีกรวมพลัง
ค่ะ
รวมใจ
ค่ะ
แสดงให้โลกเห็นถึงความสวยงามของประเทศไทย
อืม
Bike for Dad
ใช
และวัน่นี้ผมมีทุกภาพประทับใจ
ค่ะ
เพราะแชมป์
จัดไป
จัดไป กิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว Bike for Dad เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา หกแสน คนที่ประเทศไทย อีก หนึ่งหมื่น คนไทยณต่างประเทศ และสุดฮือฮาก็คือช็อตเด็ดทีมเบอร์หนึ่งของอังกฤษจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมท็อปแห่งพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นสโมสรที่มีเจ้าของเป็นคนไทยได้ร่วมปั่นจักรยานปั่นเพื่อพ่อเป็นระยะทาง สาม กิโลเมตรในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ มาครบทีมครับคลาดิโอ รานิเอรีผู้จัดการชาวอิตาเลียน ชินจิโอคาซากิกองหน้า Japanese เจมี่วาร์ดี้กองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติอังกฤษและดาวซัลโวสูงสุดพรีเมียร์ลีก ริยาดมาเรสปีกอัจฉริยะชาวแอลจีเรียน และแคสเปอร์ชไมเคิลโกชาวเดนิช
ปลื้มใจจริงๆพี่แชมป์คนเนี่ยปั่นกันทั่วโลก
ครับผม ครับ
ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วนะคะว่าในหลวงของเรานะคะที่เรารักแล้วก็ห่วงใยท่านเนี่ยก็คือว่าท่านชอบออกกำลังกาย
ครับ อ่า
มีทั้งตีแบดเล่นเรือใบคือท่านเล่นหลายกีฬามาก
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ทำให้คนไทยเนี่ยมีความรักสามัคคีกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็รักสุขภาพกันด้วย
ครับ ท่านท่านเป็นพ่อหลวงของเรานะครับที่เราเห็นท่านทรงเล่นทั้งเทนนิสทั้งเรือใบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่พี่น้องชาวไทยทุกคนนั้นต้องบอกได้เลยครับว่าในการ
ค่ะ
Bike for Dad ครั้งนี้
อืม
จะเป็นวันที่ทั้งโลกนะครับจะต้องจดจำ
จารึกไว้เลย
สุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงหน้า
ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือพี่ซิโก้กับพี่ป๊อตจะมาทำอะไรเดี๋ยวแชมป์จะจัดไปใช่ไหม
จริงๆผมก็แปลกใจนะฮะว่าเราทั้งสามคนเนี่ยปีใหม่เนี่ยอยากจะได้สิ่งที่เหมือนกัน
เจอกันบ่อยมากเลยค่ะพี่แชมป์พี่ซิโก้พี่ป๊อต
ครับ แต่เพิ่งมาทราบนะครับว่าปีใหม่เนี่ยอยากได้สิ่งที่เหมือนกันเราเราอยากจะให้คนในบ้านเป็นคนแปลกหน้าครับครับ
คืออะไร ทำไมคะ
ทำไมล่ะครับ
ไม่อยากเจอหน้าแล้ว
จริงๆฮะเราเราทั้งสามคนมานั่งคุยกันว่าเราอยากเห็นคนในบ้านเป็นคนแปลกหน้าฟังแล้วอาจจะงงนะครับ
งง
เพราะจงใจพูดให้งงนะครับแล้วแล้วแล้วเราช่วงหน้าค่อยมาไขปริศนาว่าเราสามคนคุยกันเรื่องอะไร